ที่นำความสุขมาให้จิตนั้นขมได้ยากเป็นธรรมชาติเบาคือเกิดขึ้นและดับไปเร็วมีปกติตกไปทางความใคร่คือตกไปในอารมณ์ที่น่าใคร่การฝึกจิตเช่นนั้นเป็นการดีเพราะจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้อธิบายความการข่มจิตนั้นท่านสอนให้ข่มในการควรขม่มเช่นเวลาจิตฟุ้งซ่านข่มด้วยอารมณ์กรรมฐานมีพุทธานุสติเป็นต้นประคองในการที่ควรประคอง เช่นเวลาจิตแช่มชื่นดําเนินไปด้วยดีในอารมณ์กรรมฐานการข่มจิตเป็นวิธีฝึกอย่างหนึ่งอ้าหนึ่งจิตนั้นเกิดและดับเร็วอย่างมากและเกิดดับอยู่เสมอแต่เป็นไปด้วยสันต,ติเหมือนการไหลของกระแสน้ําและกระแสไฟฟ้าเพราะสันตติทําให้รู้สึกเหมือนเที่ยงเป็นหนึ่งเดียวดารงอยู่ตลอดกาลเรามองดูไฟในหลอดไฟเสมือนหนึ่งว่ามีหนึ่งเดียวนิ่งอยู่แต่ความจริงหาหนิ่งไม่ทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนไวหวเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แต่เพราะสันติคือความสืบต่อจึงปรากฏกระดุเที่ยงมั่นคงและยั่งยืนจิตมักตกไปในอารมณ์อนาข่า,ายกล่าวคือตกไปในกรรมคุณห้ามีรูปเป็นต้นการฝึกจิตนั้นมีผลหลายประการผลที่แน่นอนอย่างหนึ่งคือความสุขตรงกันข้ามจิตทื่อไม่ได้รับการฝึกย่อมนำแต่ความทุกข์มาให้เนื่องและไม่มีที่สิ้นสุดการฝึกจิตได้เพียงประการเดียวนี้ประโยชน์มหาศาลตัวอย่างเช่นภิกษุรูปใดรูปหนึ่งซึ่งในเรื่องต่อไปนี้ เรื่องภิกษุรูปใดรูปหนึ่งพระศาสดาตรัสเรื่องนี้เมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถีเรื่องย่อว่ามีบ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งชื่อมาติกคามใกล้เชิงเขาแห่งแก้วโกสลวนวันหนึ่งภิกษุประมาณหกสิบรูปเรียนกรรมฐานจากสำนักพระศาสดาแล้วไปสู่มาติกคามนั้นได้มารดาของผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้อุปถัมภ์ให้บำเพำ็ญสมณธรรมโดยสะดวกภิกษุผู้เป็นหัวหน้าได้ให้โอวาทเพื่อนภิกษุด้วยกันว่า ท่านทั้งหลายพวกเราไม่ควรประมาทหากเราประมาทมหานรกแปดขุมคงจักต้องเป็นเช่นเรือนนอนของพวกเราไปแน่แท้ในที่นี้ขออธิบายมหานรกแปดขุมได้แก่หนึ่งสันชีตสองกาลสุดสามสังคาตสี่โรรุวะห้ามหารโรรุวะหกตาปะกเจ็ดมหาตาปะกแปดอเวจีอันหนึ่ง พวกเราเรียนกรรมฐานมาจากสำน,นักของพระศาสนาข้อพระศาสนาพระองค์นั้นไม่ทรงโปรดปานคนโอ,อ้อวดมีมายาและกิจคลางแม้ผู้น,นั้นจะเที่ยวติดตามอยู่ใกล้ชิดก็ตามแต่ทรงโปรดปานบุคคลผู้มีอัจฉริยะสายงามขอท่านทั้งหลายจงอยู่ด้วยความไม่ประมาทพวกเราไม่ควรอยู่ร่วมกันสองรูปนอกจากเวลามาสูดที่บรรุมพระเถระในเวลาเย็นและเวลาออกบินฑบาตในเวลาเช้าอันหนึ่งหากพิสูร,รูปใดรูปหนึ่งไม่มีความผาสุขขอให้มาตีระฆังซึ่งอยู่ส่วนกลาง พวกเราจาักประชุมกันทำยาให้พิสษุนนั้นพิสูุทั้งหลายได้ประพฤติอย่างที่ทำกติกากันไว้อย่างสม่ำเสมอวันหนึ่งอุบาสกมาหาพิสูุให้คนใช้ถือเนอยใสยและน้ำอ้อยเป็นต้นมาด้วยนางไม่เห็นพิสูุนในถ้ำกลางวิหารจึงถามคนที่นั่นนางได้ทราบว่าพิสูุน์ทั้งหลายอยู่เฉพาะในที่พักกลางคืนและกลางวันของตนทุตนไม่ออกมาทุกท่านจึงกล่าวรบว่าทำอย่างไรหนอจึงจะสามารถพบพระคุณเจ้าได้ มนุษย์ที่อาศัยอยู่ที่นั่นบอกว่าเมื่อใครจีระคังพระคุณเจ้าทั้งหลายจะออกมาจากที่อยู่ของตนของตนนางจึงให้ตีระคังภิกษุทั้งหลายได้ยินเสียงระฆังแล้วจึงออกมาด้วยสําคัญว่าภิกษุบางรูปจักไม่ถาสุกระมังหนอภิกษุเหล่านั้นชื่อว่าเดินมาด้วยกันสองรูปไม่ได้มีเลยอุบาสิกาเข้าใจว่าพระทะเลาะก,กันจึงไม่ได้มาด้วยกันจึงเรียนถามพ่อสงสัยนั้นพระตอบว่าได้ทําคาติกากันไว้ว่า เวลาทำสมณธรรมให้แยกกันอยู่สมณธรรมนั้นคืออะไรเล่าพระคุณเจ้าอุบาสิกาถามพระตอบว่าพวกอาตมาทําการสาธยายอาการสาสทสองมีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นว่าโดยความเป็นของปริกูลคือไม่สะอาดและพิจารณาความสิ้นและความเสื่อมในอันตภาพอยู่การสาธยายและพิจารณาอย่างนั้นสมควรแก่พวกท่านเท่านั้นหรือไม่สมควรแก่ข้าพเจ้าบ้างหรืออุบาสิกาทำนี้ ถ้าศาสนาไมิได้สงห้ามผู้ใดใครจะสาธยายก็ได้ถ้าอย่างนั้นขอได้โปรดบอกแก่ข้าพเจ้าบ้างภิกษุได้ให้อุบาสิกาเรียนอาการส2แล้วอุบาสิกาสาธยายอยู่ไม่นานนักก็ได้บรรลุอนาคามิมักอนาคามิผลก่อนภิกษุเหล่านั้นเสียอีกนอกจากนี้ยังได้ปฏิสัมพิทาสี่และโลกิยะอภิญญาห้าอีกด้วยเว้นอสวัคยายานนอกนั้นเป็นโลกิยะอภิญญามีอิทธิวิธี แสดงฤทธิ์ได้และทิระจักสุตาทิพย์เป็นต้นนางได้ออกจากสุขอันเกิดแต่มรรคและผลแล้วตรวจดูด้วยทิระจักสุไข้ค,ควรอยู่ว่าเมื่อไรหนอพระคุณเจ้าทั้งหลายจักบรรลุธรรมนี้รู้ว่าพระคุณเจ้าทั้งหมดยังมีราคาโทสะและโมหะยังไม่ได้แม้แต่ฌานและวิปัสสนาอุปนิสัยแห่งอรหัตมรักอรหัตผลของพระคุณเจ้ามีอยู่หรือไม่หนอได้เห็นว่ามีอยู่จึงรำพึงต่อไปว่า พระคุณเจ้าทั้งหลายยังขาดอะไรอยู่เสนาสนะสปายะเพียงพอสบายบุคละสปายะแม้ข้อนี้ก็ไม่ได้ขาดอาหารสปายะอาหารอันเป็นที่สบายมีอยู่หรือไม่หนอนางได้เห็นว่าพระคุณเจ้าทั้งหลายยังขาดอาหารอันเป็นที่สบายหรืออาหารอันสงควรแก่การทำความเพียรตั้งแต่วันนั้นมา นางสั่งให้จัดอาหารอันประณีตหลายอย่างไปถวายแล้วแต่จะเลือกฉันเมื่อภิกษุได้อาหารอันเป็นที่สบายสรีระการพีการเป๋าจิตก,ก็ดิ่งลงสู่อารมณ์เดียวเจริญวิปัสนาไม่นานนักได้บรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมวิทาทั้งหลายเธอเหล่านั้นระลึกถึงอุปการะของอุบาสิกาว่าการแทงตลอดมกักครั้งนี้เพราะได้อาศัยอาหารอันดีของอุบาสิกา เมื่อออกพรรษาแล้วปวารณาแล้วภิกษุเหล่านั้นได้ลาอุบาสิกาเพื่อไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคที่วัดเชตวันมหาวิหารอุบาสิกาได้ตามมาส่งในสถานที่ควรกล่าวคําอันเป็นเหตุให้ระลึกถึงและขอร้องให้พิษุเหล่านั้นมาเยี่ยมอีกแล้วกลับสู่เรือนของตนฝ่ายภิกษุเหล่านั้นเข้าเฝ้าพระศาสดาเมื่อตรัสถามถึงเรื่องต่างๆมีเรื่องอาหารบิณฑบาตเป็นต้นพิกษุเหล่านั้นทูลเล่าถึง อุปการะของอุบาสิกาผู้เป็นมารดาของนายมาติกะและสันเสริญอุบาสิกานั้นเป็นอนเนกประการเช่นเป็นผู้ถวายอาหารบิณฑบาตอันประณีตและสามารถรู้ว่าราชกจิจของผู้ตนว่าต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรเป็นต้นภิกษุรูปหนึ่งอยู่ในที่เฝ้าได้สดับคำสรรเสริญคุณของอุบาสิกาแล้วปรารถนาจะไปอยู่ที่บ้านนั้นจึงเรียนกรรมฐานจากพระศาสดาทูลลาไป เมื่อไปถึงวิหารในบ้านป่าน,นั้นจึงคิดว่าเขาเล่าลือกันว่าอุบาสิการู้วารจิตของผู้อื่นบัดนี้เราเดินทางมาเหน็ดเหนื่อยฉะไหนหนอนางจะพึงส่งคนมาปัดกวาดวิหารอุบาสิกานั่งอยู่ในเรือนทราบความนั้นแล้วจึงส่งคนไปปัดกวาดวิหารต่อจากนั้นภิกษุคิดถึงอยากดื่มน้ำละลายน้ำตากลกรวดวันรุ่งขึ้นอยากฉันข้าวต้มและแกงอย่างใด อุบาสิกาก็จัดของนั้นมาถวายทุกอย่างพิสุคิดว่าอยากพบอุบาสิกานางก็มาหาเมื่อฉันอาหารเสร็จแล้วพิกษุถามว่าอุบาสิกาท่านหรือชื่อมาติกามันดาถูกแล้วท่านอุบาสิกาตอบท่านทราบวารจิตของคนอื่นหรือทําไมท่านจึงถามอย่างนั้นอุบาสิกาย้อนถามท่านทําทุกอย่างที่อาตมาคิดพิกษุที่รู้จิตคนอื่นก็มีอยู่มากอุบาสิกาตอบเลี่ยง อาตมาไม่ได้ถามถึงคนอื่นอาตมาถามถึงท่านแม้กระนั้นอุบาสิกาก็ไม่ได้ตอบตรงๆกลับพูดว่าธรรมดาคนที่สามารถรู้วารจิตของคนอื่นได้ย่อมทำอย่างนั้นภิกษุนั้นคิดว่าเราทำกรรมหนักเสียแล้วธรรมดาปุถุชนย่อมคิดสิ่งที่ดีบ้างชั่วบ้างถ้าเราคิดสิ่งอันไม่สมควรอุบาสิกาก็จะพึงตำหนิเราทำให้เราละอายอยากกระนั้นเลยเราหนีไปจากที่นี่เสียดีกว่า ดังนี้แล้วไปลาอุบาสิกาท่านจะไปไหนคะจากไปสำนักพระาศาสดานิมนต์อยู่ที่นี่ก่อนเถิดคะ่ะอาตมาอยู่ไม่ได้อุบาสิกาอาตมาต้องไปแน่นอนเธอได้เดินทางไปยังสำนักพระาศาสดาแล้วอุบาสิกาก็รู้เหมือนกันว่าเพราะเหตุไรพระคุณเจ้าจึงกลับไปเมื่อพระาศาสดาตรัสถามว่าทำไมาจึงรีบกลับมาเสียเธอทูลว่าอุบาสิกานั้นรู้ว่รรจิตทุกอย่าง ธรรมดาปุถุชนย่อมคิดดีบ้างไม่ดีบ้างเธอควรอยู่ที่นั่นแหละภิกษุพระศาสดาตรัสบอกข้าพระองค์อยู่ไม่ได้แน่พระเจ้าค่ะภิกษุเธอสามารถรักษาอะไรสักอย่างหนึ่งไหมอะไรพระเจ้าค่ะรักษาจิตของเธอที่ข่มได้ยากจงขม่มจิตไว้ให้ได้อย่าให้คิดถึงอะไรอื่นให้ดิ่งลงในอารมณ์อันโกลงแก่สมณะและแล้วพระศาสดาตรัสย้ำว่าจิตนี้ข่มได้ยาก เกิดดับเร็วมักตกไปในอารมณ์อันนนาคไค่การฝึกจิตนั้นเป็นการดีเพราะจิตที่ฝึกแล้วนำความสุขมาให้เมื่อภิกษุรับว่าได้แล้วพระศาสดาจึงทรงประทานพระาวาดอื่นอีกอันเป็นปัจจัยแก่การอยู่ป่าและการบำเพ็ญเพื่อบรรลุมรรคผลภิกษุไปอยู่ที่เดิมบังคับจิตอยู่ไม่คิดอะไรนอกลูกนอกทางมหาอุบาสิกา รูปพฤติการทั้งปวงนั้นแล้วจึงจัดอาหารอันประณีตมาถวายสองสามวันต่อมาพิสุนั้นได้บรรลุอรหัตผลเธอมีความสุขอยู่ในมรรคผลนั้นพลางรำพึงถึงอุปการะของอุบาสิกาว่าน่าขอบใจจริงหนออุบาสิกามีอุปการะมากแกเราเราได้อาศัยอุบาสิกาแล้วแล่นออกจากภพได้มหาอุบาสิกาเป็นที่พึ่งของเราเฉพาะในอันธภาพนี้หรือหนอ นางเคยเป็นที่พึ่งของเราในอัตภาพอื่นบ้างหรือไม่หนอท่านตามระลึกถึงชาติในอดีตถอยหลังไปเก้าสิบเก้าชาติได้เห็นแล้วว่าอุบาสิกานั้นเคยเป็นพัญญาของท่านมาเก้าสิบเก้าชาตินางมีจิตปฏิพัท์ในชายอื่นได้ฆ่าท่านเสียถึงเก้าสิบเก้าชาติมาแล้วท่านปรงธรรมสังเวชว่าน่าสังเวชจริงหนออุบาสิกาทำกรรมหนักมาแล้วเหลือหลายแม่มหาอุบาสิกานั่งอยู่ในเรือน ไครโครนอยู่ได้รู้เหตุทั้งปวงนั้นแล้วพิจารณาขึ้นไปถึงชาติที่ร้อยได้เห็นว่าในชาตินั้นตนได้สละชีวิตคือตายแทนพิสุนั้นจึงส่งกระแสจิตไปยังพิสุเตือนว่าขอท่านได้โปรดพิจารณาต่อไปถึงชาติที่หนึ่งร้อยเถิดพิสุได้สลับเสียงของอุบาสิกาด้วยโสตธาตุอันเป็นทิพย์แล้วระลึกถึงอัตภาพที่หนึ่งร้อยได้เห็นอุปการะของอุบาสิกาแล้วมีจิตเบิกบาน กล่าวปัญหาในมรสีผลสีแก่อุบาสิกานั้นและปรินิพานด้วยอนุปาริาเสสนิพานาธาตุนั้นนั่นเอง